ครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ทุกท่านนะครับ ท่านใดนะครับขึ้นมาวัดถ้ำผาแด่นแล้วนะครับจะสังเกตสถานีทวนสัญญาณหรือว่ารีพีเตอร์สกลนครนะครับ เมื่อท่านขึ้นมาถึงลานจอดรถแล้วนะครับก็จะเจอตรงลานจอดรถตรงที่มีป้ายชื่อวัดถ้ำผาแด่นตรงนี้นะครับ ซึ่งด้านหลังผมก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นโบสถ์นะครับศาลาต่างๆนะครับเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงทางด้านนี้นะครับ ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงนะครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าเดินมาถึงห้องน้ำแล้วนะครับท่านหันหลังกลับ หันหลังกลับขึ้นไป หันหลังกลับขึ้นไปบนตรงนี้นะครับ มุมนี้ทิศทางนี้ท่านก็จะสังเกตสายอากาศ ภาครับของสถานีทวนสัญญาณหรือว่ารีพีเตอร์นะครับอยู่มุมนี้นะครับ อยู่มุมนี้นะครับท่านก็จะสังเกตเห็นนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับนี่ครับ4 stack offset ทิศคนละทิศนะครับ2ทิศนะครับประมาณนี้นะครับ แจ้งเพื่อนๆสมาชิกได้รับทราบนะครับนี่คือสายอากาศนะครับ สถานีทวนสัญญาณเห็นพอริบๆนะครับ ครับก็คงจะเป็นวิดีโอเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ 14 กันยายน 2568 ได้ขึ้นมาจังหันนะครับวัดถ้ำผาแด่นแล้วก็จะขึ้นไปสถานีทวนสัญญาณ หรือว่ารีพีเตอร์ที่ประจำจังหวัดสกลนครนะครับ ครับแจ้งสมาชิกนะครับได้เห็นนะครับท่านใดได้มาพื้นที่สกลนครนะครับ รีพีเตอร์มันอยู่ตรงไหนนะครับตรงนี้แหละนะครับ มุมทิศทางนี้ก็จะสังเกตเห็นเองนะครับ ครับก็คงจะเป็นการบันทึกภาพ แจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆให้กับสมาชิกได้รับทราบคร่าวๆนะครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับ KO 73ครับวันนี้ขึ้นมารีพีเตอร์นะครับ ก่อนกลับก็เห็นหน่อไม้นะครับขึ้นนะครับ เห็นไหมครับภาพชัดๆนะครับหน่อไม้นะครับ หน่อไม้นะครับ ครับ ในตัวนี้ก็4หน่อแล้วนะครับใน4หน่อแล้วนะครับ ครับเข้ามาเพิ่มเติมนี้นะครับ นี่คืออีกหน่อหนึ่งแล้วนะครับ5นะครับ6แล้วนะครับ ข้างในตัวนี้ก็7แล้วนะครับ ตัวนี้7 7นะครับ ตัวนี้อีก8นะครับ8ละ8ละก่อนนี้ ครับหน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้เนาะเป็นกระใสนะครับ ของการต้ม ของแซ่บอย่ากินหลายนะครับ นะครับ สถานีทวนสัญญาณ โรงเรือนนะครับโรงเรือนนะครับ ก็จะเป็น tower นะครับเป็น tower ต้องกระโดดหินนะครับโขดหินเข้าไป สถานที่โรงเรือนนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ ครับ tower สูง แป๊บ6ท่อนท่อนละ3เมตร18เมตรนะครับ18เมตร4 stack ตัวล่างนี่คือภาคส่งนะครับของ repeater ตัวบนคือภาครับ repeater นะครับ คร่าวๆนะครับ ส่งให้ผู้สื่อข่าวบ้านผืออุดรธานี <laughs> ตามคำเรียกร้องสักหน่อยนะครับ เมื่อกี้รอบๆนะครับก็ได้ปัดตาด ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างในด้วยนะครับ ก่อนที่จะลงไป ลืม ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ เพื่อเป็นกระแสผู้อยากรู้อยากเห็น ว่าสถานี รีพีเตอร์สกลนครเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับเข้าไปดูด้านหลังนะครับโรงเรือนนะครับ หรือว่า tower อยู่บนโขดหินนะครับ อยู่บนโขดหิน นะครับ ต้นนี้นะครับ ขึ้นไปข้างบนนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับผม ทางทิศตะวันออกมีปัญหาอย่างหนึ่งคือต้นไม้ต้นนี้นะครับบัง นับวันยิ่งโตนะครับ คงได้ระดมพลสมาชิกมาตัดตรงนี้ลงอยู่ เพราะเราพระอาจารย์ไม่ให้ตัดโคนลงนะครับ ตัดแต่งกิ่งได้นะครับ ส่วนทางทิศตะวันตกก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้ต้นเริ่มเทิมเลยนะครับ ตัวนี้เริ่มเทิมเลยนะครับ เห็น ซึ่งที่ทางนี้ทิศตะวันตกจะไปทางด้านสว่างแดนดินอุดรธานีนะครับ สองดาวติดขัด ปังโคนนะครับ ในการส่งกำลังไปหาเพื่อนๆสมาชิกโซนนี้นะครับ จึงแจ้งสมาชิกรับทราบ ซึ่งความสูงระดับน้ำอยู่ที่ 209 เมตรนะครับ ตรงนี้ตำแหน่ง ที่ติดตั้งสถานีทวนสัญญาณจังหวัดสกลนครนะครับ ขอเป็นการใส่คร่าวๆนะครับ ขอบคุณครับ 73 ครับ สวัสดี